สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวกึ้นสิพามาถางป่าหลังบ้านอีกแล้วเด้อครับเด้อ ถางป่าหลังบ้านของบ่าวกึ้นนะครับ ถางไปก็จะสุดแดนนะครับ วันนี้เราจะมาถางป่านะครับ ถางไปเรื่อยๆ นะครับ ฮกหลายครับ ฮกหลาย ช่วงนี้ฝนบ่ทันตกนะครับ ถ้าฝนตกแฮงสิขึ้นมาหลาย มาทำความสะอาดหลังบ้านนะครับผม บ่าวกึ้นพาเพื่อนๆ มาทำความสะอาดหลังบ้านนะครับ แปนแล้วครับ เริ่มแปนแล้วนะครับ หลังบ้านแปนแล้ว บ่าวกึ้นก็มีความคิดเด้อครับ บ้าน หลังบ้านแปนสะอาดแล้ว บ่าวกึ้นก็สิมีความคิด เห็นที่มันแปนและที่มัน ดินมันสวยนะครับ ดินมันสวยงามนะครับ บ่าวกึ้นก็รื้อให้มันแปนแล้ว บ่าวกึ้นก็สิมีความคิดใหม่ๆ เกิดขึ้นนะครับ ทำให้มันแปนแล้ว บ่าวกึ้นก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดให้มันแปนเรียบร้อยพี่น้อง ฮกหลายครับ ช่วงนี้ฝนบ่ทันตก หญ้าบ่ทันขึ้นนะครับ เป็นหญ้าเก่านะครับ บ่าวกึ้นก็ถางๆ ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับ แปนเอิดเติดพี่น้องเอ้ย บ้านนี้หลังบ้านบ่าวกึ้นนะครับ กวาดๆ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อย แปนเอิดเติดพี่น้องบ้านนี้แปนแล้วเนาะ บ่าวกึ้นก็มีความคิดนะครับ คิดอยากทำแปลงผักนะครับ ทำเป็นแปลงผัก ปลูกผักไว้กินยามฝนนะครับ นี่ บ่าวกึ้นก็ขุดๆ ขอบแปลงผักก่อนเด้อครับเด้อ วันนี้ทำแปลงผักด้วยนะครับ ทำความสะอาดสวนไปด้วยนะครับ ก็ขุดๆ ยกคูยกร่องนะครับ ยกคูขึ้นก่อนนะครับ นี่เป็นแปลงเรียบร้อยนะครับ ทำคูเป็นแปลงเรียบร้อยนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ บ่าวกึ้นมาเฮ็ดสวนในมื้อนี้ ทำสวน ทำแปลงผักนะครับ ว่าจะปลูกผัก เห็นที่มันสวยนะครับ ที่ว่างเปล่านะครับ นี่ สะแปลงนะครับ ขุดๆ แปลงนะครับ ทำความสะอาดไป เห็นพื้นที่มันสวยดี ดินก็งามนะครับ ดินติดแคมโขงนะครับ บ้านบ่าวกึ้นก็ไม่ไกลจากริมโขงนะครับ เป็นน้ำดินน้ำท่วมน้ำหยังเนาะ ปลูกผักคือสิงาม บ่าวกึ้นว่า ก็สะๆ ไปเรื่อยๆ ก็ทำแปลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ มาลุ้นกันครับ บ่าวกึ้นสิปลูกหยังนะครับพี่น้อง บ่าวกึ้นทำแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำแปลงไว้สะๆ เรียบร้อย มาลุ้นกันเด้อครับเด้อ บ่าวกึ้นสิปลูกผักหยังครับ นี่ ทำความสะอาดไป ทำแปลงไปเรื่อยๆ สะๆ ไปจนสุดพู้นละครับ นี่เริ่มทำแปลงผักนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาชมบ่าวกึ้นเฮ็ดแปลงผักและก็ถางป่านะครับ นี่ทำแปลงผัก มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าวกึ้นสิได้ผักหยังมาปลูกนะครับเนาะ นี่ ที่สวยนะครับ ที่สวยงามมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากติดตามด้วย